ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ความเจริญรุ่งเรืองของเมืองเฉินเย่าทั้งหมดล้วนเกิดจากเฉินเซี่ยงข้อเท็จจริงนี้มีเพียงหลี่หมินชิงเท่านั้นที่รับรู้ อย่างไรก็ตามหลี่หมินชิงได้จัดทำตราสถานะพิเศษให้กับเฉินเซี่ยงเพื่อให้เขาได้รับสิทธิพิเศษต่างๆจากกิจการในเครือข่ายคฤหาสน์เจ้าเมือง เฉินเซี่ยงเดินทางไปยังหอสวรรค์เฉินเย่าปัจจุบันเขาแต่งกายด้วยเครื่องแบบของคฤหาสน์เจ้าเมืองและเมื่อเห็นพนักงานโรงเตี๊ยมหอสวรรค์เดินออกมาต้อนรับเขาก็ได้แสดงตราสถานะพิเศษ พนักงานต้อนรับไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นใครแต่หลังจากมองเห็นตราสถานะพิเศษเขาก็ตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ใช่บุคคลธรรมดาจึงแจ้งไปยังเถ้าแก่โรงเตี๊ยมหอสวรรค์เฉินเย่าทันที เถ้าแก่โรงเตี๊ยมหอสวรรค์เป็นชายกลางคนซึ่งหลายคนเรียกเขาว่าเถ้าแก่หวูลักษณะของเขาดูไม่ใช่คนที่อ่อนแอแต่กระนั้นเขาก็วางตัวต่อเฉินเซี่ยงด้วยความเคารพ ก่อนหน้านี้หลี่หมินชิงแจ้งมายังเถ้าแก่หวูว่าจะมีชายหนุ่มสถานะพิเศษมาที่นี่ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แปลกใจกับการที่เฉินเซี่ยงแสดงตราสถานะพิเศษ นายน้อยเฉินข้าจะพาท่านขึ้นไปที่ชั้นห้าร้อยของหอสวรรค์เฉินเย่า เถ้าแก่วูกล่าวด้วยรอยยิ้มเชิญตามข้ามาทางนี้ เฉินเซี่ยงพยักหน้า เขาเดินตามเถ้าแก่วูออกจากห้องรับรองและเข้าไปยังห้องเล็กๆจากนั้นห้องเล็กๆก็ได้เคลื่อนที่สูงขึ้นไปยังชั้นบน ดินแดนแห่งนี้ไม่ได้มีข่ายพลังเคลื่อนย้ายและถ้าหากเป็นอาณาเขตชั้นเซียนการขึ้นไปยังชั้นบนของตัวอาคารสูงล้วนเป็นการเปิดตัวข่ายพลังเคลื่อนย้ายที่มีความสะดวกรวดเร็ว เฉินเซี่ยงได้รู้ว่าหอสวรรค์เฉินเย่ามีทั้งหมดห้าร้อยสามสิบชั้นโดยชั้นที่สามร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจะเป็นที่พักราคาสูงและรับรองบุคคลที่มีสถานะสูง สำหรับชั้นที่ห้าร้อยขึ้นไปจะไม่ได้เปิดให้เช่าที่พักแต่เป็นการสงวนไว้สำหรับแขกผู้มีเกียรติของคฤหาสน์เจ้าเมือง เมื่อขึ้นมาถึงชั้นที่ห้าร้อยเฉินเซี่ยงก็พบว่ามันเป็นสถานที่กว้างใหญ่ภายในเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและตกแต่งอย่างหรูหรา พี่สาวเจ้าวังปัจจุบันข้าอยู่ในหอสวรรค์เฉินเย่าแล้วท่านอยู่ชั้นใดหรือ เฉินเซี่ยงติดต่อหาเจ้าวังเทียนมู่ผ่านตราหยกสื่อสาร ข้าอยู่ในชั้นที่หนึ่งร้อยการเข้าถึงที่นี่ยากมากเอาเป็นว่าข้าจะไปรับท่านที่ชั้นแรกเจ้าวังเทียนมู่กล่าวตั้งแต่ที่ชั้นที่หนึ่งร้อยขึ้นไปจะเป็นพื้นที่ควบคุมคนนอกไม่สามารถเดินเตร่ไปมาได้ เจ้าวังเทียนมู่และอาวุโสของนางเข้าพักในชั้นที่หนึ่งร้อยซึ่งถือที่พักระดับกลางๆที่มีราคาประหยัด เฉินเซี่ยงนึกตรองก็คิดว่าจะไปที่ห้องพักของเจ้าวังเทียนมู่เพื่อดูว่าผู้อาวุโสของนางเป็นคนแบบไหนเข้าใจแล้ว เขาเพิ่งขึ้นมาถึงด้านบนดังนั้นเขาจึงเดินชมสถานที่ไปรอบๆก่อนจะลงไปรอเจ้าวังเทียนมู่อยู่ที่โถงชั้นแรก เขารออยู่ไม่นานเจ้าวังเทียนมู่ก็ลงมาจากชั้นที่หนึ่งร้อยปัจจุบันนางยังคงแต่งกายเหมือนเดิม โดยมีการปกปิดใบหน้าเอาไว้ นางถูกหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาใช้คำสาปตรึงวิญญาณเล่นงานเป็นผลให้ใบหน้าของนางเสียโฉมและหากไม่ทำการลบล้างคำสาปใบหน้าของนางก็จะเต็มไปด้วยอัครสาป สาเหตุที่นางถูกพลังคำสาปเล่นงานก็เป็นเพราะหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาไม่ต้องการให้นางเผยแพร่วิธีบ่มเพาะปีศาจวิญญาณ เชิญ เจ้าวังเทียนมู่พูดเบาๆจากนั้นจึงเดินนำเฉินเซี่ยงไปยังห้องเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว ในขณะที่อยู่ในห้องเคลื่อนย้ายของโรงเตี๊ยมเจ้าวังเทียนมู่ไม่ได้พูดอะไรสักคำ นางกังวลว่าจะถูกสอดแนมโดยใครบางคน พี่สาวเจ้าวังท่านกำลังกังวลหรืออย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ใช่ข้ากำลังกังวล เจ้าวังเทียนมู่ตอบเป็นเสียงกระซิบหากกลุ่มคณะพระมหาวิหารเก้าภพรู้การเคลื่อนไหวของข้าข้าจะต้องถูกตำหนิอย่างแน่นอน เมื่อมาถึงชั้นที่หนึ่งร้อยเจ้าวังเทียนมู่จึงเดินออกจากห้องเคลื่อนย้ายโดยเหลียวซ้ายและขวาจากนั้นนางก็พาเฉินเซี่ยงไปที่ห้องพักก่อนเปิดประตูและดึงเขาเข้าไปในห้องอย่างรีบเร่ง หากเฉินเซี่ยงรู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้เขาจะขอให้เฒ่าแก่วูพาเจ้าวังเทียนมู่ขึ้นไปพบเขาบนชั้นที่ห้าร้อย หลังจากปิดประตูห้องเจ้าวังเทียนมู่ก็ถอนหายใจในที่สุดพวกเราก็ได้พบกัน ท่านทำอย่างกับนัดพบชู้รักยังไงอย่างนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มพี่สาวเจ้าวังอาวุโสที่มากับท่านเป็นอย่างไร พวกนั้นพูดคุยง่ายหรือไม่ พวกนั้นไม่ได้คุยง่ายหากท่านต้องการพูดคุยกับพวกนั้นก็ลืมไปได้เลย เจ้าวังเทียนมู่กล่าวพลางถอนหายใจพระมหาวิหารเก้าภพระบบปกครองที่ซับซ้อนมากภายในขุมกำลังแบ่งออกเป็นเก้าวังวังเทียนมู่ของพวกเราสมควรเป็นวังที่มีสถานะต่ำกว่าวังอื่นๆฝ่ายที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นวังใด เฉินเซี่ยงกล่าวถาม วังที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือวังมหาภพ ซึ่งพวกเราอยู่ใต้อำนาจของวังมหาภพ เจ้าวังเทียนมู่กล่าวเดิมทีวังเทียนมู่ยุบตัวไปจากพระมหาวิหารเก้าภพแต่หลังจากพวกเรามาที่แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่พระมหาวิหารเก้าภพก็ได้บรรจุวังเทียนมู่เข้าสู่ขุมกำลังอีกครั้ง อย่างไรก็ตามวังเทียนมู่ของพวกเราค่อนข้างอ่อนแอ จึงทำให้มีสถานะต่ำ แล้วขุมกำลังเผ่าพันธุ์เทียนมู่เป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามขุมกำลังเผ่าพันธุ์เทียนมู่อยู่ภายใต้อำนาจพระมหาวิหารเก้าภพหรือไม่ ขุมกำลังเผ่าพันธุ์เทียนมู่ในสถานที่นี้ก็คือพวกเราวังเทียนมู่ เจ้าวังเทียนมู่กล่าวปัจจุบันวังเทียนมู่ของพวกเราอยู่ในจุดตกต่ำซึ่งแต่เดิมวังเทียนมู่เคยเป็นถึงหนึ่งในสามอันดับแรกของพระมหาวิถีเก้าภพ แล้วปัจจุบันท่านติดตามฝ่ายใดมา เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าติดตามกลุ่มคณะผู้อาวุโสจากวังอัคคีวังเม็ดยาและวังโอสถทั้งสามวังนี้ล้วนมีตำแหน่งสูงในพระมหาวิหารเก้าภพ เจ้าวังเทียนมู่กล่าวคนอื่นๆในกลุ่มคณะก็พักอยู่ในชั้นนี้ พระมหาวิหารเก้าภพเป็นขุมกำลังหญิงล้วนหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามต่อ ไม่มีเพียงวังเทียนมู่เท่านั้นที่เป็นขุมกำลังหญิงล้วน เจ้าวังเทียนมู่กล่าวแม้ปัจจุบันข้ายังเป็นเจ้าวังเทียนมู่แต่ด้วยหลักฐานพลังระดับต่ำก็ทำให้ข้าไม่มีสิทธิ์มีเสียงในพระมหาวิหารเก้าภพ เดิมทีตำแหน่งของวังเทียนมู่ในพระมหาวิหารเก้าภพถูกเว้นว่างและด้วยการเข้ามาของวังเทียนมู่จึงทำให้วังเทียนมู่ได้บรรจุกลับเข้าสู่พระมหาวิหารเก้าภพ อย่างไรก็ตามขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าพันธุ์เทียนมู่ยังคงอยู่ในอาณาเขตชั้นเทพ เฉินเซี่ยงครุ่นคิดถึงอวินซือเหลียนในอดีตชาตินางคือจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสี ดังนั้นเขาจึงสงสัยว่านางมีการติดต่อกับพระมหาวิหารเก้าสวรรค์หรือไม่ ปัจจุบันเขาไม่สามารถติดต่อหาวินซือซือเหลียได้ด้วยตระหยกสื่อสารจึงทำได้เพียงเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ ปรมาจารย์เฉินเม็ดยาที่ท่านกลั่นปรุงเป็นอย่างไรหรือ เจ้าวังเทียนมู่กล่าวถามช่วยแสดงเม็ดยาของท่านได้หรือไม่ หากท่านกลั่นปรุงเม็ดยาได้จริงก็แสดงให้เห็นว่าวิธีปรุงยาของท่านเป็นสิ่งที่ก้าวล้ำ เฉินเซี่ยงนำเม็ดยาสีฟ้าครามออกมายื่นส่งให้เจ้าวังเทียนมู่ทันที เจ้าวังเทียนมู่มีอาการมือสั่นเมื่อได้รับเม็ดยานางสัมผัสได้ว่าเม็ดยานี้ทรงพลังอย่างยิ่งปรมาจารย์เฉินท่านกลั่นปรุงจากสมุนไพรชนิดใดหรือ เม็ดยานี้ไม่ได้กลั่นปรุงจากสมุนไพรแต่กลั่นปรุงจากน้ำเลี้ยงของสมุนไพรล้ำค่า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มสมุนไพรล้ำค่ามีความพิเศษมากสำหรับค่าการใช้ต้นสมุนไพรล้ำค่ากลั่นปรุงเม็ดยาโดยตรงถือเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองเกินไป ปัจจุบันเจ้าวังเทียนมู่ไม่มีสถานะเพียงพอที่จะเข้าถึงสมุนไพรล้ำค่าแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่แต่ถึงกระนั้นนางก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมุนไพรล้ำค่าจากบันทึกในคัมภีร์ของพระมหาวิหารเก้าภพ สำหรับสมุนไพรล้ำค่าของพระมหาวิหารเก้าภพจะถูกควบคุมโดยวังโอสถแห่งพระมหาวิหารเก้าภพและมีเพียงบุคคลสถานะสูงจากวังมหาภพหรือวังเม็ดยาเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงสมุนไพรล้ำค่าของวังโอสถ แม้ว่าเจ้าวังเทียนมู่จะไม่ได้เข้าถึงสมุนไพรล้ำค่าแห่งวังโอสถแต่ด้วยการศึกษาข้อมูลของสมุนไพรล้ำค่ามาอย่างมากมายก็ทำให้นางมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมุนไพรล้ำค่าอยู่พอสมควร ดังนั้นแล้วเมื่อนางได้ยินเฉินเซี่ยงพูดว่าเม็ดยาของเขาไม่ได้กลั่นปรุงจากตัวสมุนไพรล้ำค่าหากแต่เป็นสิ่งที่สมุนไพรล้ำค่าผลิตออกมามันก็ทำให้นางรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้เชี่ยวชาญในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมุนไพรล้ำค่าไม่มากพอ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเฉินเซี่ยงมีความเข้าใจสูงกว่าผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆดังนั้นเขาจึงสามารถค้นพบคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของสมุนไพรล้ำค่า เกี่ยวกับตัวตนของเฉินเซี่ยงคนอื่นคนอื่นอาจไม่รู้ว่าเขามีความเป็นมาอย่างไรแต่เจ้าวังเทียนมู่นั้นรู้ดี วัฏจักรท้าพิภพอันลึกลับและทรงพลังแห่งนี้ก่อกำเนิดขึ้นมาโดยเฉินเซี่ยงและที่สำคัญวัฏจักรท้าพิภพอยู่ในทะเลเทพจักร เทพจักรวาลด้วยเงื่อนไขพิเศษ ปรมาจารย์เฉินเม็ดยานี้กลั่นปรุงยากหรือไม่ เจ้าวังเทียนมู่เอ่ยถามเบาๆเมื่อมองดูเม็ดยาสีครามในฝ่ามือนางก็เกิดความรู้สึกว่าต้องการกลืนกินมันแต่นางยับยั้งความต้องการในจิตใจเอาไว้เพราะคิดว่าเม็ดยาของเฉินเซี่ยงจะต้องมีคุณค่าความสำคัญอย่างยิ่ง แต่หากเป็นน้องสาวของนางนามว่าเฉินเจินอีหญิงนางนั้นจะไม่คิดเหมือนกันกับนางอย่างแน่นอน เม็ดยานี้กลั่นปรุงได้ไม่ยากพี่สาวเจ้าวังท่านลองชิมเม็ดยาของข้าดูก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ชิม ท่านจะให้ข้าลองเลียเม็ดยาอย่างนั้นหรือ เจ้าวังเทียนมู่ถามอย่างไม่เข้าใจ ด้วยการที่นางมองว่าเม็ดยาของเฉินเซี่ยงมีคุณค่าความสำคัญเมื่อได้ยินเฉินเซี่ยงพูดว่าให้ทดลองชิม นางก็ไม่กล้าคิดว่าเขาจะให้กลืนกินเม็ดยา อย่างไรกัน การเลียเม็ดยาจะได้ประโยชน์อะไร เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม ชัดเจนว่าเฉินเซี่ยงต้องการให้กลืนกินเม็ดยาสิ่งนี้ทำให้เจ้าวังเทียนมู่ต้องประหลาดใจอีกครั้ง ไม่ต้องคาดเดาเจ้าวังเทียนมู่ก็ตระหนักได้ว่าเม็ดยานี้มีมูลค่าสูงมากอย่างไรกันที่เฉินเซี่ยงยอมให้นางกลืนกินเม็ดยาเช่นนี้ นางไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะมีความสนใจในตัวนางเนื่องจากเฉินเซี่ยงเคยเห็นใบหน้าที่เสียโฉมของนางแล้วและแม้ว่าตัวตนในอดีตชาติของนางจะมีความงดงามแต่ก็เป็นที่แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงจดจำนางไม่ได้ ปรมาจารย์เฉินข้าไม่ต้องการรับเม็ดยาจากท่านฟรีๆเจ้าวังเทียนมู่กล่าวนางไม่คิดจะตักตวงผลประโยชน์จากความสัมพันธ์ ท่านไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นยามนี้ข้าต้องการพิสูจน์ผลสรรพคุณ ฉะนั้นท่านรีบๆกลืนกินเม็ดยาได้แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าวังเทียนมู่ขมวดคิ้วลังเลแต่แล้วนางก็กลืนกินเม็ดยาลงไป เพียงครู่เดียวนางก็ได้สัมผัสถึงพลังวิญญาณอันแรงกล้าปะทุขึ้นจากเม็ดยาดังนั้นนางจึงเร่งขับเคลื่อนทักษะบ่มเพาะในทันที รากฐานพลังวิถีวิญญาณของเจ้าวังเทียนมู่ไม่ได้สูงเหมือนกับหลี่หมินชิงดังนั้นนางจึงไม่สามารถยับยั้งพลังงานที่รุนแรงนี้ได้ สำหรับเฉินเซี่ยงจิตวิญญาณของเขาถูกผนึกมานับแสนปี ดังนั้นจิตวิญญาณของเขาจึงสามารถต่อต้านพลังวิญญาณที่รุนแรงรุนแรงจากเม็ดยาได้ไม่ยากเย็น ปรมาจารย์ช่วยข้าที ทันทีที่ตระหนักได้ว่าตนเองไม่สามารถสะกดพลังวิญญาณจากเม็ดยาได้เจ้าวังเทียนมู่ก็เร่งตะโกนขอความช่วยเหลือจากเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงประทับฝ่ามือลงที่แผ่นหลังของเจ้าวังเทียนมู่ช่วยขัดเกลาพลังวิญญาณด้วยทักษะกลั่นสวรรค์ ในขณะที่ลงมือเฉินเซี่ยงใช้ทักษะจิตทิพย์ตรวจสอบหลักฐานพลังของเจ้าวังเทียนมู่ก็พบว่านางมีวิถีวิญญาณในระดับที่ยี่สิบ เท่านั้น หากเป็นที่อาณาเขตชั้นเซียนหลักฐานพลังวิถีวิญญาณระดับนี้จะถือว่าสูงมาก แต่ภายในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่จะถือว่าต่ำมากเนื่องจากผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนมีหลักฐานพลังวิถีวิญญาณกว่าหนึ่งร้อยระดับ ก่อนหน้านี้หลักฐานพลังวิถีวิญญาณของเฉินเซี่ยงเพิ่งได้ทะลวงสู่ระดับที่เจ็ดสิบห้าแต่ปัจจุบันหลักฐานพลังวิถีวิญญาณของเขาเป็นระดับที่แปดสิบแล้วซึ่งมันมาจากพลังสรรพคุณเม็ดยาที่ยังไม่สิ้นสุดการกลั่นย่อยในครั้งก่อน ดังนั้นหลักฐานพลังวิถีวิญญาณของเขาจึงมีความก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆหลังจากเฉินเซี่ยงให้การช่วยเหลือพลังวิญญาณในร่างกายเจ้าวังเทียนมู่ก็ค่อยๆเกิดความเสถียร ยามนี้นางรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก เพราะหลักฐานพลังวิถีวิญญาณของนางอยู่ในระดับต่ำ จึงทำให้จิตวิญญาณถูกกดดันด้วยพลังวิญญาณจากเม็ดยาวิญญาณเก้าคราม ขอบคุณปรมาจารย์เฉินที่ช่วยเหลือ หลังจากความกดดันทางจิตวิญญาณลดลงเจ้าวังเทียนมู่ก็กล่าวขอบคุณไปยังเฉินเซี่ยงไม่นึกเลยว่าท่านจะมีหลักฐานพลังที่สูงมาก ทั้งที่แต่ก่อนหลักฐานพลังของท่านได้กว่าข้า เจ้าวังเทียนมู่รู้เพียงว่าเฉินเซี่ยงมีหลักฐานพลังสูงกว่านางมากแต่นางไม่สามารถระบุได้ถึงความแตกต่างที่ชัดเจน อันที่จริงข้าไม่ได้มีเวลาฝึกฝนอย่างไรนักเพราะข้ามีหลายเรื่องให้ต้องจัดการโดยเฉพาะสถานการณ์ที่เกิดกับแดนหยวนเหนือเมื่อไม่นานนี้ เฉินเซี่ยงกล่าว จริงสิปัจจุบันอาณาเขตชั้นเซียนมีสถานการณ์เป็นอย่างไร เจ้าวังเทียนมู่กล่าวถามอย่างอยากรู้เห็น ข้าเองก็ไม่รู้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบันของอาณาเขตชั้นเซียนหลังจากมาถึงแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ข้าก็ขาดการติดต่อกับโลกภายนอกเฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ซึ่งเขาเองก็ต้องการรับรู้ถึงสถานการณ์ของอาณาเขตชั้นเซียนในปัจจุบัน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นเจ้าวังเทียนมู่ออกอาการตื่นตระหนกในทันทีเพราะบุคคลที่เคาะประตูห้องมีโอกาสเป็นคนของพระมหาวิหารเก้าภพ หากสมาชิกพระมหาวิหารเก้าภพพบว่านางอยู่ในห้องพักกับเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาก็สมควรเป็นการยากที่นางจะอธิบายให้ใครคนนั้นได้เข้าใจ แย่แล้ว ปัจจุบันข้ายังไม่เสร็จสิ้นการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณเม็ดยาข้าควรทำอย่างไรดี เจ้าวังเทียนมู่กล่าวอย่างร้อนรนใจ เฉินเซี่ยงเปิดใช้งานทักษะจิตทิพย์มองผ่านประตูห้องก็พบว่าบุคคลที่เคาะประตูเป็นชายกลางคน เขากล่าวกับเจ้าวังเทียนมู่เบาๆว่าข้างนอกเป็นชายกลางคนคราวแพะ หลู่เล่ยชายคนนี้เป็นสาวกวางอัคคี เจ้าวังเทียนมู่กล่าวชายคนนี้มีอายุเพียงไม่กี่ร้อยปีแต่ด้วยหลักฐานพลังที่สูงกว่าข้าดังนั้นข้าจึงต้องเรียกชายคนนี้ว่าผู้อาวุโส พี่สาวเจ้าวังท่านเป็นถึงเจ้าวังเทียนมู่แต่กลับต้องนับถือสาวกจากวังอื่นเป็นผู้อาวุโสเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจกับสิ่งที่ได้ยิน ข้าไม่มีทางเลือกเพราะนี่เป็นกฎระเบียบของพระมหาวิหารเก้าภพ เจ้าวังเทียนมู่ถอนหายใจปัจจุบันข้าต้องพยายามป้องกันไม่ให้พวกนั้นเข้าถึงวังเทียนมู่เนื่องด้วยร่างแยกของเจ้าแม่นพาอยู่ในวังเทียนมู่ หลู่เล่ยเคาะประตูอีกครั้งเจ้าวังเทียนมู่ข้ามีธุระจะพูดกับเจ้า เจ้าวังเทียนมู่เตรียมจะกล่าวบางอย่างทว่าเฉินเซี่ยงรีบใช้มือปิดปากนางเอาไว้ อย่าตอบอะไรเขาแซงทำเป็นว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง เฉินเซี่ยงกล่าว แล้วถ้าเขาพังประตูเข้ามาจะทำอย่างไร เจ้าวังเทียนมู่ถามอย่างกังวลข้าคิดว่าโรงเตี๊ยมหอสวรรค์เฉินเย่าจะไม่กล้าขัดแย้งกับพระมหาวิหารเก้าภพ หืม ภายในเมืองเฉินเย่าแห่งนี้พระมหาวิหารเก้าพย่อมไม่มีอำนาจ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาไม่เกรงกลัวพระมหาวิหารเก้าภพ เจ้าวังเทียนมู่ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ข้างในแล้วทำไมถึงยังไม่รีบเปิดประตูให้กับข้า หลู่เล่ยตะโกนอีกครั้งเสียงของมันบ่งบอกถึงความเดือดดาลหึ่มมมก่อนหน้านี้ข้าบอกไปแล้วว่าเมื่อมาถึงที่นี่เจ้าจะต้องเชื่อฟังพวกเราอย่างเคร่งครัดดูเหมือนเจ้าต้องการลองดีกับพวกเรา เจ้าวังเทียนมู่รู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก แต่แล้วมันก็เกิดสิ่งที่นางไม่คาดคิดและนั่นคือเฉินเซี่ยงได้ก้าวเดินไปเปิดประตูห้อง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ